สวัสดีครับทุกท่าน สัมมนาออนไลน์ Great Reset and New Start 2020 ถึงล้างครั้งใหญ่สู่การเริ่มต้นใหม่ในทศวรรษ 2020 เป็นไลฟ์สดเท่านั้น รอบเก็บตก รอบสุดท้ายสำหรับผู้ที่สนใจและตกหล่นจริงๆนะครับ ที่ขอกันมา สำหรับผู้ที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ได้ที่ Line ID เสก9599 และผู้ที่ต้องการร่วมสนับสนุนช่องผมนะครับ สามารถทำได้ผ่านทางปุ่มขอบคุณ Super Thanks หรือผ่านทางบัญชีตามประกาศนี้ และต้องขอขอบคุณจากใจจริงถึงผู้สนับสนุนทุกท่านที่ผ่านมาณที่นี้อีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ การศึกษานะครับย้อนดูประวัติศาสตร์ จะทำให้เราเข้าใจเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆ ในปัจจุบันได้ดีขึ้น และคาดการณ์ความเป็นไปในอนาคตนะครับได้ชัดเจนขึ้นนั่นเองนะครับ ถ้าย้อนกลับไปนะครับดูประวัติศาสตร์นะในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมานะครับหลังสิ้นสุดนะครับมหาสงครามโลกครั้งที่2เนี่ย เราก็ต้องบอกว่านะครับมันมีช่วงเวลานะของความมึนตึงนะระหว่างสองขั้วอำนาจโลกนะครับนั่นก็คือทางด้านสหรัฐอเมริกา แล้วก็ทางด้านสหภาพโซเวียตนะครับ ซึ่งช่วงนั้นเกิดสงครามเย็นนะก็มีช่วงเขาเรียกว่า มึนตึงนะหรือว่าสภาวะเสถียรภาพโลกนะครับที่ไม่ค่อยสงบสุขเท่าไหร่ นะแต่ว่าเมื่อสิ้นสุดนะครับสงครามเย็นนะเมื่อเราย้อนดูประวัติศาสตร์ที่มันเกิดขึ้นนับตั้งแต่สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่2ปี 1945 นะครับถึงปี 1991 เนี่ย เราก็เห็นว่าโลกมันเกิดสันติภาพอีกครั้งหนึ่งนะเราก็จะเห็นว่าโลกเนี่ย นะมันไม่เกิดการแข่งขันไม่เกิดการต่อสู้นะครับนะเมื่อสิ้นสุดสงครามเย็นในช่วงปี 1945 ถึงปี 1991 นะครับเมื่อสหภาพโซเวียตนะครับได้ล่มสลายลง นะครับเพราะฉะนั้นประเทศเล็กประเทศน้อยที่อยู่ในนะครับสหภาพโซเวียตเนี่ยก็แตกออกนะครับ แต่ปัญหาความขัดแย้งเนี่ยมันก็วนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับนับจากประมาณ ศตวรรษที่ 21 เป็นต้นมานะคือขึ้นในปีศตวรรษ 2000 เนี่ยนะเริ่มมีปัญหาความตึงเครียดปัญหาความไม่สงบของโลกนะครับวุ่นวายกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะหลังจากที่มันมีสภาวะของความสงบสุขนะครับเมื่ออดีตสหภาพโซเวียตได้ล่มสลายลงนะในช่วง ทศวรรษนะ 1990 นะครับก็สงบอยู่ได้ประมาณสัก1ทศวรรษนะเพราะว่า อำนาจโลกนะได้ตกไปนะอยู่ในฝ่ายตะวันตกนะครับที่นำโดยสหรัฐอเมริกานะครับ และเมื่อ เข้าถึงศตวรรษที่ 21 แล้วการฟื้นคืนตัวของรัสเซียก็ดีนะครับหรือการผงาดขึ้นมามีบทบาทสำคัญของจีนนะครับที่ขึ้นมามีอำนาจทางเศรษฐกิจการเงินโลกรวมถึงนะมีศักยภาพทางด้านเทคโนโลยีและทางการทหารเพิ่มมากขึ้นเนี่ย นะมันเริ่มนะทำให้นะระเบียบโลกเดิมนะขั้วตะวันตกเนี่ย อาจจะบอกว่ารับไม่ได้ก็ได้นะครับที่มหาอำนาจตะวันออกจีนและรัสเซียเนี่ย นะเริ่มที่จะพัฒนาตัวขึ้นมา เริ่มกลับมาเข้มแข็งแข็งแกร่งอีกครั้งหนึ่งนะหลังจากที่อดีตสหภาพโซเวียตได้ล่มสลายลงไปสงครามเย็นได้จบไปแล้วนะขั้วอำนาจโลกเนี่ยมันเหลือขั้วเดียวคือขั้วทางสหรัฐและตะวันตกนะครับที่ขยายมานะทั้งเศรษฐกิจการเงินไปทั่วโลกนะครับในทศวรรษนะครับก่อนขึ้นศตวรรษที่ 21 เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมองไปมองมาเนี่ยความขัดแย้งในศตวรรษที่ 21 เนี่ยนะครับโดยเฉพาะในทศวรรษ 2020 นะครับที่เห็นความขัดแย้งระหว่างทางด้านสหรัฐตะวันตกกับรัสเซียและจีนเนี่ย นะน่าจะเป็นไปจากสาเหตุที่รับไม่ได้นะครับที่มหาอำนาจตะวันออกอย่างจีนและรัสเซียเนี่ยจะขึ้นมานำโลกนั่นเอง พูดอย่างง่ายๆก็คือว่าไม่ยอมเสียอำนาจนะครับที่ตัวเองมีนะเพราะว่าเห็นการขึ้นมานะครับของรัสเซียและจีนและความเป็นพันธมิตรหุ้นส่วนนะของกันและกันนั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ